ไหลแล้วครับ จากยางไม่เคยไหล หน้าตายเมื่อปีที่แล้ว ปีนี้ได้คืนมาแล้วครับน้ำพ่นอาจารย์ ต้นสุดยอดครับ เชียงรายครับ
เจาะรอบต้นแล้ว นั่นอีกแผลหนึ่ง
ให้ดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ตอนนี้ประมาณบ่ายสามครับ ต้นนี้คือตายสนิทนะฮะ ตายสนิทจริงๆนะครับผม ดูสภาพคนกรีดก็ ก็ ก็ศิลปะอย่างเดียวนะครับผม จะให้ดูสภาพว่ามันตายสนิท จริงๆเลยครับ แต่ว่าเราฉีด สูตรสองเข้าไป เอ่อสองครั้งนะฮะ คือน่าจะไม่หนักมาก เราก็ดันเปลือก ที่คาดว่าจะมีน้ำนะฮะ สีแดงๆเงี้ยออกมานะฮะ เนี่ย ฉีดสองครั้ง ดันเปลือกที่คาดว่านะฮะ เปลือกอย่างนี้คือเดาได้เลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะว่ามีน้ำยางแน่นอน ถ้าฉีดสูตรสองไปแล้วนะครับ แตกอย่างนี้แล้วมีสีเปลือกดัน ต้องฉีดก่อนนะครับ ถ้าฉีดไปแล้วดันเปลือก ออกมาแล้วสีแดงๆนี่คือ สันนิษฐานได้เลยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่า มีน้ำยางขึ้นมาแน่นอนนะครับ เนี่ยเหมือนกับว่าดันซ้อนดันนะฮะ อาจที่เปลือกแตกอาจจะเป็นแตกก่อนที่จะฉีดน้ำหมักสูตรสองไปนะครับ ดูลักษณะเหมือนดันซ้อนดัน แล้วก็จะเปลือกใหม่ข้างในอีก อาจจะ เอ่อมีน้ำข้างในอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองจิ้มดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไง โอ้เปลือกหนา แล้วผมก็กรีดไม่เป็นซะด้วย มือเดียวนะฮะได้แต่จิ้มนะฮะ เนี่ยจริงๆด้วยครับ อาการอย่างนี้คือแบบ เอ่อ ซ้อนฮะมีการสร้างเปลือกใหม่เข้าไปอีก ซ้อนอีกทีหนึ่งนะครับมันเลยเปลือกหนาหน่อยนะครับ เนี่ยสักหน่อยก็จะมีดันดันชุดนี้ออกไป คือเปลือกข้างนอกเนี่ยที่เห็นเนี่ย เป็นเปลือก ก่อนที่ ก่อนที่จะ ฉีดสูตรสองนะครับ เวลาเราฉีดสูตรสองไป มันก็เลยสร้างเปลือกใหม่ทีหนึ่ง นะฮะ คือคือ เป็น เป็นสร้างสิ่งที่ดีเปลือกที่ดีขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับมันเปลือกก็เลยหนานะครับ ฉีดไปเรื่อยๆก็จะสร้างเปลือกออกมาตรงนี้ลอกออกมา เปลือกที่ไม่ดีอะ เปลือกที่ไม่ดีตรงเนี้ย ออกมาแต่น้ำยางก็มานะครับมาเยอะด้วย นี่คือสูตรสองนะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองนะครับ ใช้ไปเลยครับถ้าต้นยางใหญ่ๆ กรีดไม่กี่ครั้งก็คุ้มแล้วครับ ตกต้นนั้นไม่ถึงห้าสิบสตางค์นะฮะ ดูสภาพเลยครับ ก่อนหน้านี้คือ ไม่มีเลยนะฮะ ต้องขอบอกว่าต้นนี้คือเขาปล่อยรกร้างเลยนะฮะ ต้นนี้เขาปล่อยเราก็จะไปดูนะฮะคือแสดงว่าสภาพมัน มันไปไม่ได้เลยอะ เนี่ยตอนนี้บ่ายสามอะได้ขนาดนี้คือแบบ ก็เรียกมหัศจรรย์ก็ได้นะครับ น้ำยางนี่เข้มข้นเลยนะครับ สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับหนึ่งลิตรแถมขวดเล็กด้วยนะครับ ขวดขนาดสองร้อยซีซีนะครับ ซื้อหนึ่งลิตรแถมขวดเล็กหนึ่งลิตรเอ้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งขวดนะครับแถมหนึ่งขวดก็คือแถมขวดสองร้อยซีซีนะครับ คุ้มฮะ ส่งฟรีนะครับ ดูต้นนี้คือแบบสภาพมัน ดูแล้วก็ไม่น่าเกลียดนะครับแต่มันไม่มีน้ำยาง สงสัยของเพื่อนๆก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ลูกน้องผมเขาก็พยายามจิ้มดูนะฮะก่อนหน้านี้คงหลายเดือนแล้วล่ะ มันไม่มีเขาก็เลย ไม่สามารถที่จะไปต่อได้เขาก็เลยไม่กรีดนะฮะ เพราะมันหน้าตายเขากรีดสอยข้างบนแล้วมันก็ไม่มีแล้วอ่ะ ก็เลยแบบทิ้งไว้อะฮะ มันก็ทำให้ผมได้แบบวิจัย หาสูตรที่ดีนะฮะ ขึ้นมา ดูครับ บ่ายสามนะครับตอนนี้ ดูฉีดน้ำหมักสูตรสองเข้าไปแล้วก็ใบหนานะฮะใบเขียวนะฮะ พอดีเราฉีดก่อนที่จะใบมันจะขึ้นด้วยนะฮะ ตัวนี้เขียวก็เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ แทบจะเป็นป่าดงดิบเลยครับข้างล่างเนี่ย เนี่ยนะฮะ คือสภาพของ การฉีดน้ำหมักชีวภาพของจานต้นสูตรสองนะครับ ดูนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ